สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแอดมินมังกรนะครับ วันนี้แอดมินจะมาบอกสมรรถนะของเครื่องยนต์ Ford Ranger All New ปี 2018 นะครับ คันนี้เป็น Double Cab นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์คือ 2.2L นะครับ Duratorq TDCI นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 118 กิโลวัตต์นะครับ 160 แรงม้า 3,200 รอบต่อนาที ให้แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 1,600 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบเครื่องต่อเนื่องนะครับ คันนี้อยู่ที่ 4,900 รอบต่อนาทีนะครับ และระบบอัดอากาศของคันนี้นะครับ เป็น turbocharger intercool นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่องยนต์ของรถคันนี้ หากแอดมินมีข้อมูลดีๆอะไรอีกนะครับ จะรีบมาแจ้งให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ